ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดสิรินธรวรารามนะครับ ซึ่งเป็นวัด ฝ่ายธรรมยุตนะครับ และเป็นวัดสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลช่องเม็กอำเภอสุรินธรจังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็นะครับในพื้นที่บรรยากาศตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นในรอบๆนะครับ ก็จะมีทั้ง ป่าไม้นะครับที่สวยงามนะครับ แล้วก็ติด ระหว่างไทยลาวนะครับ อยู่ที่ตำบลช่องเม็กอำเภอสุรินทรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะครับ ดูบรรยากาศใน วัดแห่งนี้นะครับ ว่าพื้นที่นะครับสถานที่ท่องเที่ยวแต่ละพื้นที่แต่ละจุดแต่ละ มุมนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจนะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูบรรยากาศรอบๆกันนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณนะครับ ทริปในการเดินทางนะครับปลาร้าเชนนะครับ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ปลาร้านะครับที่ มีคุณภาพนะครับรสชาติดีนะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ สามารถติดต่อได้ทางหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า หก หก ห้า เก้า เก้า ศูนย์ เก้า สี่ นะครับ